สวัสดีครับท่านผู้ชม แหลงใต้รู้ฟังไหม วันนี้จัดสามเมนู เสร็จแล้วมากินเลี้ยงมั่ง วันนี้จัดอาหารจัดจาน วันนี้มากินข้าวกันนะ กินข้าวโชว์ตะกี้ เอาเล็กๆ อมกุ้งแม่น้ำก่อน ร้อยจัด อันนี้มากินใบเหลียงกัน มากินใบเหลียงกัน ใบเหลียงผัดไข่ครับ นี่ กะหล่ำปลีทอดน้ำปลามั้ง เห็นไหม ร้อยทุกอย่างเลยตัง ก็เพิ่งแกงมาฮือแล้วนี่ กุ้งแล้วฮือนี่ดิ อันนี้อะ สด ไปติดตามชมในคลิปนะครับ เป็นช็อต เป็นช็อต เป็นช็อตเลยนะครับ อะไร ดี ดี ดี
<laughs>